กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมานี่กับสนางมาเกี่ยวข้าวรับจ้างอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พี่นางกันสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพอ ผลงาน มาถ่าย หน้าอยู่พี่แหละ สนางสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งพ่อแม่พี่น้องพอ ข้าวเพิ่นข้าวหยอด พี่นางก็มารับจ้างอีกแล้วมานี่ คนหลายอยู่พ่อแม่พี่น้อง ให้แขกน้อยเป็นเลี้ยงงัว
ยิ่งสิถึกนามันเด้ ยิ่งถึกเกี่ยวเกี่ยวสู่นาบ่ได้เนาะ เอาไว้เครื่องกลางก็ได้
นี่ข้าวหยอดเพิ่น โอ้ ข้าวเพิ่น นางก็มารับจ้าง แขกน้อยเพิ่นเลี้ยงงัว ให้เพิ่นเลี้ยงงัวพ่อแม่พี่น้อง ข้าวหวานเพิ่น สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ง่ายพันไปไป
สบายดี ร้อนแดดร้อน
<laughs>
ลมพัดเย็นดีว่ะ
อืม
มันก็ยังดีมีลมอยู่เนาะ
อย่า
เพราะว่า
เย็นดีลมพัดก็เย็นดี
แม่น ข้าวงามเนาะปีนี้ค่ะ
เออ
ข้าวบะจานแหละพ่อแม่พี่น้อง
พ่อใหญ่นี่เราได้เข้าหลายว่าที่มักหินก็เป็นเรา
งาม ข้าวหวานจะบางหินกับความงามเด็กข้าวเพิ่นค่ะป้า ข้าวดำอันนาข้าวสนางไปเฮ็ดนาข้าวไม่เสียวยังบ่ซ้ำนี่ข้าวเพิ่นนั่นถือว่างามแฮงพ่อแม่พี่น้อง
ต้นอ้อยจะเลี้ยวเขาก็ตัดอ้อยเลยว่าซั่น
เบิ่งพง โพ แล้วข้าวเขาสิจ้างตัดอ้อยอีกโพสนางนี่สิบ่เป็นบ้าตายใช่บ่ <laughs> งามพ่อแม่พี่น้องข้าวเพิ่นงามดีป๊อด เบิ่งแน่โพ
ดอกยาวบ่ทันฮอด
หวงข้าวฮะ งามโพดโพ แต่ข้าวสนางเฮ็ดนาแบบดำก็ยังบ่งามซ้ำข้าวเพิ่น ป๊า
ใช่เนี่ยไป
งามแฮงพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยรูปเลยรูป
ทางข้างนี่ก็ชวนอ้อยนี่
เออ วาน
งามแฮงค่ะเลย
เรา เราไทยโหลดตะวันโหลดเลย เราบ่มีโหลดนะเราให้เขามาไทยแต่วันวานโหลด
คนหลายอยู่ หนึ่งสอง
เราบ่อย่ามันตาย
สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด
เออ
เก้าสิบ
ไทยคนนี้
เอ็ดสิบสอง
โลครึ่ง คนงาน
ดอกเอ้ยย่างมาฮอดแม่จ้อย
สิบ เอ็ดสิบสองสิบสองคนบ่
โลเต็ม
สิบสาม สิบสามทางชาวนาง นับแต่หมู่ปะตัวเองบ่บ่นับได้
ๆบ่ได้เงินตอนนี้แหละ
คอยนับเบิดนี่ว่าสิบห้า
สิบห้าบ่
เออ
เออผู้ยังทั้งหลังผู้เนาะ
ลูกลาในช่องนะ
อืม
ลูกน้อยเรา
ยังทั้งหลังผู้ โอ้ พากันเกี่ยวข้าวเนาะ
ยัง
สบายดี รถหลาย ผมไม่ใหญ่นั่นก็มาพ่อแม่พี่น้อง ไม่ใหญ่เขียวแล้วก็มา น้ำมาคือกันผม ผมผมสบายดีไหมใหญ่
สบายดี
มาจากมือแล้วเจ้าฮะ
สองวันนี้เลย
สองวันนี้แหละ
แม่น
โอ
ถ่ายเบิ่งแน่เขางามนี่
้ โดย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 ชนะหักกะมามือเดียวพ่อแม่พี่น้อง เรามาสองมือแหละไม่ใหญ่อันนี้ วันเท่าไรก็มาวาน
ฟันเซนซาว
เออแสนเช้ากินอยู่น้ำเพิ่น
แม่น
โดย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 เอาไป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 เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวจะน้อยเพิ่นสิหักเงินดำเงินเดือนได้นี่เพิ่นบ่ให้เต็มได้นี่
ไปเสีย
เที่ยงพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวข้าวหวานเพิ่นพักเที่ยง มาพอดีสิบเอ็ดโมงสามสิบแปดนาที ขึ้นพักเที่ยงยังอยู่น้อยเนาะ โอ้ แม่นหมดเลยโอ้ กว้างแฮง แต่มันมีหญ้าเลยค่ะ มันมีหญ้ามันก็เลยเกี่ยวช้าแน่พ่อแม่พี่น้องคนหลายมันหักบ่ไปบ่มา คันข้าวดำมันก็สิไวกว่านี้อยู่ อันนี้มันเป็นข้าวหวาน แดดขนาดเลยเนาะ คนหลายมันทำบ่แล้วเพราะว่าเขามันอันนั้น เขาหวานหญ้าหลายนี่พอ
แต่ขณะนี้เราก็เอารถไปจัดไปนั่น
เฮ็ดได้มันก็แล้วอยู่ดี
มันบอกมันเป็นแนวน้อยเดียว
แล้วพอกระเทินเนาะแล้วก็ไปพุ่นแล้วก็
อืม
แก่เข้าไป เกี่ยวอยู่พุ่นได้บ่ชั่วโมงนึง
เออเผื่อ
ตามฮอด
บ่ชนอะไรก็ได้
เผื่อไม่ได้ก็ยากนะแล้วขี่รถ
เขาแก่ไปทางใดก็ไป <laughs> มื้อนี้ก็แก่ไปเขาแก่ไปทางใดก็ไปไปพี่น้องมื้อนี้ฮะ
ไปเที่ยวดงมังงิ้ว ไปเที่ยวบ้านดงมังงิ้วจังออกมา ไปเลยบ่ น่าสิได้บ่ข้าวเรา
เอา
อ้าวไปฮอดก็เห็นหลายๆอย่าไปถาม
เอาว่าในนี่นั่นแหละแล้วว่าว่าซี่มาในนี่นะสิได้
ไปนั่นนี่
อืม
ป้าบอกว่าสิอ้อมเมืองกับคืนนี้
เอา
เอาอะไรก็ไปนะ
ละทางลงมังนิ้วฮะ
คนหลายอยู่พ่อแม่พี่น้อง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ส่งมาเกี่ยวข้าวนะ
เก้าสิบ
คือที่ไปบุญ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่คน
เขาส่งไปนั่น เป็นส่งไปนั่นแบบขาดก้น
สิบห้าสิบหกคน
มีโอ้ยอยากที่อ้น
ว้าสิบหกคนผู้
กูชื่อเอามาแก่มันแล้วจ้าวะ
มันมีหมักที่อ้น
มันนี่ค่ะ
ส่งปีนา
คนสิบหกคน
หนึ่งสองสาม ไปจองอันกระโบเบิดละมา ไม่หาอย่าง
อ้าฮ้อนแดด กำลังพ่อแม่พี่น้องกำลังเฮ็ดกินจักเพิ่นเฮ็ดหยังป้า
ใส่ลายแซ่บลายอยู่สิ
มีน้ำส้มน้ำโอ้ก้อยชิ้นหมูพ่อแม่พี่น้อง
ก้อยหมู ก้อยหมู เออ
อืมแต่สิแซ่บอยู่ดอก
อืมก้อยหมู แซ่บแซ่บ
อ้า มี
เริ่มจ่อง
มีน้ำส้มน้ำแดงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นซื้อมาป้า เพิ่นใจดีคือหยังนี่เจ้เพิ่น
อ่ะเกี่ยวข้าวสองคือมาสามบัด
<laughs> อันเฮือนเจ้านางบน เจ้านางผู้นี้อันไปเอาบล็อกเอานั่นเฮ็ดเฮือนมาก่อนพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ได้ <laughs>
มานาเนาะเครื่องกับบ่อยากครบไปได้เนาะ
โดยโดยโดย
มาคือว่า
เอากินซ้ำมีเมื่อเฮือนจังว่ากันไหมเนาะ
เที่ยวเที่ยวคือได้กินดีโด้วะ
โดยโดยโดย
เออ ผักหอมก็ซอยมาแต่เฮือนบ่
เออ
เอาปนกันเลย
เอาบ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า <laughs>
เออ เออ เนาะ
พี่ดาก็ยังสองหน่วยหนึ่งบัดนี้
ลืมจองกันล้วนกัน
เอาถุงมือโลดเอานั่นโลดนะถุงยางนะ
เอามือเลยเนาะ
เที่ยวว่าการ
แม่น เอาถุงยางยวมโลด
ใช้ทองอย่างนะนางเออ
สะอาดพอแห้ง
เนาะ
ใช้ทองอย่างนะหันเช้า
สะอาดแล้วซ้ำนี่กะ
แม่น โอ้ย บ้านๆเฮา
เออ จังแซ่บเนาะ
แม่น
เด้ชายไปติดตามมังหุงแน่เด้
ด้วยฮะ ได้ละกันไปแหละ
ตามมังหุง เด้ อันนี้
อืมมันยังอันนี้
อบ อบกระดูกอบกระดูกงัว
โอ้โหมีมีมีอบกระดูกงัวพ่อแม่พี่น้อง
อืม เออ เออเออ
มีหมูมีกระดูกงัวป้า
อืมก้อยหมูแน่ตำมังหุงแน่
โอ้กระดูกงัวนะเช้านี้แซ่บ
ตำหุ่งตำแม่เตี้ย
เออ
มักเพชรมักเพชรมักเพชรตำหุ่งฮะ
ทำยัง โอ้
ไปดิ
ย
ลงมาตำแล้ว
มาเด้อกินกล้วยต้มเด้อ
โอ้ทางนี้ก็จะอยากข้าวแห้งเนาะ
แซ่บๆน้ำกาเด้อเนาะ
อืม นางถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนเฮ็ดกินพ่อแม่พี่น้อง
นี่ใคร อันนี้อ่าถั่วงอกอันนี้
เอาน้ำล่าง
อืม
มา
ถั่วงอก
ไม่ใช้หมักเพชรเหรอใช่ไหม
มะเขือเด้อเด้ เด้มะเขือ
ลงมาตำลางพี่ ตำอยู่บนหญ้าบนหยุงพี่
ย่ำไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เอ้ย
บ่มีบ่มีอันขูดบ่
บ่บ่ได้เอามาซ้ำ
ว่านี่รับมาย่ำเถอะนางค่ะ
ฮะ
เออ
ย่ำเอา
ย่ำเลยนะเอามาย่ำถ้าตำอย่างเดียว
อืม
บ่แซ่บก็อดกินแล้วตำสีเข้มๆแน่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
บักเพชรอันเก่าหั่นละว่าเถอะนางเพชรๆนั่นละบัดนี้
มะเขืออันเก่านั่นแหละเพชรได้มะเขือนี่นะ
อืมอย่าใส่หลายเด้อจ้ะ
อืมใส่หลาย
จามน้อยค่ะ
แห้งได้เด็กน้อยกินบ่ได้
คือมือเว้าเช้า
บอกกับรอดเช้าแล้ววานนี่ก็ดิ
สามสิบคือมือเว้า
อันน่ะคัน
โอ้ย ไปใส่ฮอตสามสิบพอดีกินบ่ได้
อืม
แซ่บบ่พ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลาบหมู
เด้เด้น้ำเขียวนี่นะ เอาเย็นสู้กันกินนี่
ใครใครเลย
น้ำเขียวน้ำส้มนี่
เอาชิบหน่วยเนาะ
จับไป
มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ทงไห่ทงนาเทียงนาเพิ่นกระเบิงแน่
ทงให้ทงนาคือเก่า
เทียงนาเพิ่นก็ไปแล้วเพื่องหนึง
ปีหน้าจะให้
โอ้ยโอ้ย
อยู่
เล่ากระเบื้องมามุง
ก่อยอายไปเลยเนาะโอ้ย
อยู่บ่ต้องอายดอกมัน
กระเบื้องบัดแป้งไม่ขาย
พี่พี่กระเบื้องเพิ่นแพงไม่ขายเทียงนาเพิ่นป้าเมียมันนี่โอ้ยบ่ได้เลยเจ้นี่เนาะ
อย่างใดละเนาะมันโดนๆจะได้ออกมาเท่านึง
พี่ คนกินข้าวกินน้ำกินไปตามนี้
มุงกระเบื้องไว้ก็ยันไฟไหม้
จะเทียมเพิ่นขายชงกะสีขายเบิดได้พ่อแม่พี่น้องค่ะ
แพงไว้ขาย
อันนี้เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นบ่มามุงโอ้ยเจ้อันนี้เนาะ
สังกะสีเราไว้ขายเนาะ
โอ้ยหยอกเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
เอามามุงไว้เอามามุงมันก็บ่ได้ขายแล้ว
กำลังพ่อแม่พี่น้อง
มึงคือบ่ปิ่นว่ะ
กำลังยายยายโอ้ตำบักหุ่ง
กูสิเหี่ยวนะนี่ได้บ่
โอ้
อ้าว
โอ้ อืม
เฮ็ดซำนี้บ่เป็นไรวะกว่านี้ก็ยังได้
ทนางกับถือขากล้องมา
มาในแม่ลูกนกอยู่ทั้งเทิงฮะโอ้ยตะปูตดปอดอยู่
มาได้ลูกเคยไม่เท่ากินเบิดป้าแล้วนะ
ติบข้าวมาเอาแน่ละเอ้ยติบข้าว
ลูกสาวเอาลงมา
โอ้ยตัวนี้แห้งแซ่บเลยน้ำลังนี่ เพาะผักอะไรมัน
ติบข้าวติบข้าวผู้โจมไปยายกันไปลูก
เฮ้ยเสียนี่
ยายไปพุ่นแน่ ไปพี่กระจกเอาเออเอาไปพุ่นอีกแน่ตัวนี้ติบนี่จกเอาเออ
โอ้ยฮะเรา แล้วพักข่อยวะให้บักเคกินอันนี้ได้นี่อ้าวพักว่ะ
เออ ไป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 
ใครก็บ่อยากนั่งเนาะวางศาสตร์เนาะ
มา
การง่าย
นั่งเอง
นั่ง
ออกมาอีก
นั่งเอง
เอา
เขาพูดนั่งเขานั่งเองไม่ยาก
โอ้ย
นั่งถือกระต่อจะไม่อยากลุก
เออง่ายออกมา เออ
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแซ่บแซ่บน้ำสนาง
เอ้ยมิลูกเคยเจ้าพอได้กินตั้งหากได้
วะ
กินอาหารตั้งหากได้ลูกเคยเจ้านะ
เออ มาเด้อแซ่บแซ่บเดี๋ยวแม่ใหญ่เขียวกับอันปลาเอก็มาพ่อแม่พี่น้อง มากินน้ำกันผู้ จุ่มหนึ่งนะคะเบิ้งชะนางก็จะ
โอ้
งัวได้
มาถ่ายให้เบิ้ง
เออ
โอ้
เอาจกไปนี่
จุ่มหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
เข้าทางนั้นเด้จกนี่จกไปทางนางน้อยจกแม่
แล้วแต่
จกแม่
โอ้ยกัน
แบ่งกันเข้ามา
ลาบนะ
ให้เราจกเอง
บ่วง
แซ่
จก
อยู่ใส่ก็
บแซ่บแซ่บแซ่บ
เอาได้ให้ลูกเจ้านะ
มาเด้อมาเด้อ
ติดมือผม
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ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 
เออ
จกนะก็บอกเอามือเรา
อืม
กินข้าวกินข้าว
ปิ่นไปใช่ ไปไป
แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อ
แล้ว
เอา เอานี่สูกูยังมาอยู่เอา
ขึ้นจากเกี่ยวข้าวให้ข้าวนานะ
ตั้งนี่ เนี่ยมาอีก
โดย ตำบักหุ่ง
กินตำมังหง แซ่บๆ ตัวงอก
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำชาวนางเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออบ่วงก็มีเลย ลืมมาบ่วง
ทางนั้นยุ่มนึ่งทางนั้น
นี่นั่งแบบไม่เท่านี่ เออนั่นนั่นเราอะ
ชาวนางบ่ได้ถือค่ากล้องก็เลยบ่เห็นเด้อชาวนางกินข้าวพ่อแม่พี่น้อง
อืม
บ่วงบ่วงบ่วง
อิ่มเลยพ่อแม่พี่น้อง กินหลายขนาดเลยชาวนางครับผม
หากอะไรน้อยหนึ่งเนาะ หาก็ลงเครื่องทอง
หากระเครื่องท่านได้อิ่มได้
อิ่ม กินคำใหญ่ๆหน่อยเด้อ
มากินน้ำ
<laughs>
บ่ทันลงเครื่องปานใดแบบ
ยังบ่เครื่องอยู่
หาก็ฮอดเครื่องทาง
ดอก
อิ่มแล้ว
ถึงน้ำบุฟเฟ่กินนี่ซ้ำเหี่ยวเฮีย
อืม
โตน ตกจากรถเลยจุกน้ำ ถึงบุฟเฟ่
ไม่งั้นกินข้าวแต่ลม อ้าวแมวมันได้นอนบ่จ้าบ้านนี่กะมานั่งกินข้าวแล้วก็ลมแห้งเลย
มาจอนเกี่ยวข้าวไปแห้ง
ป้าไป ป้ากับไป
ใต้ใส่อยู่มากมากอยู่
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
เบิดแล้วทางนี้พี่น้องเอ้ยเบิดแล้วทางนี้
ป้ากินข้าวตากแดดเลยบะ เบิดทาง
แซ่บแซ่บ
กำลัง
อืมตำหุ่งกับเบิดเฮ้ยทางนี้ฮะ
แซ่บ
กำลังเห็นลายเสือ
แต่มหุงบ่แซ่บก็เบิดเนาะ
ในถ้วยถ้วยชาวนางยังหลายอยู่นะ
อามาพี่
ตำหุ่งฮะ
เนี่ย
ตัวถ้วยน่ะยังหลายอยู่ข้าวเบิดแล้วตำหุ่งเอามาให้เขาเนี่ย
กิโลยุบใจยุบใจกับเบิดเลย เดี๋ยว
นางบัวไล่กินผู้เดียวแต่มหุงอันนี้
อ้าว อ้าว
ไว้ให้เบิดได้ให้แบ่งนะ
เอามาสิ ให้เบิดบ่ให้เบิดหรือบ่ให้แบ่ง
แบ่งอ่ะ
ให้เบิดหรือบ่ให้แบ่ง
เพิ่นก็ยังสิได้อยู่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอามาให้แล้วก็ยังเอาขึ้นไปอยู่อ้าว
กินแต่
อืมแซ่บ
กินแต่อาหาร
<laughs>
อันนี้นะกระดูกงัวนี่นะอบงัวนี่นะแซ่บ
ระวังหัวโปก้นรีบเด้อ
ลาบหมูมีอบงัว
แซ่บแซ่บ
ลาบสิ้นหมูตำหุ่งพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าของนาเลี้ยงค่ะงัวเลี้ยงตัวหนึ่ง
โอ้ยอดอีดี
โอ้โต
ผักบงผักบงผักบงสุดยอด
จ้ะ
<laughs>
นะ
ชุดยอดอหลีวะ เกี่ยวข้าวก็ตากแดดมากินข้าวก็ยังตากแดดธรรมชาติบ้านเฮา
หมูตัวหนึ่งงัวตัวหนึ่งบ่แห้งเลยเนาะคำเนาะ
ออก
โอ้ย ยำสิกินมื้อนี้ฮะ
คืองัวมาขาตัวหนึ่งเจ้าของนา
อืมแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องชาวนางก็มากินหลายเติบเลยเคี่ยวแดกใส่แดกใส่ไว้ไหม ก็เลยอิ่มก่อนบ้านก่อนเมือง
แซ่บแซ่บ
<laughs> อิ่มก่อนบ้านก่อนเมือง
ยัดใช่ยัดใช่
<laughs> ยัดใส่ยัดใส่โลด ข้าวยังมาถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนี่ อิ่มชาวนางหากินชาวนางกินบ่ค่อยหลายปานใดพ่อแม่พี่น้อง
เป็นทีม
จนอิ่ม กินบ่หลายดอกกินจนอิ่ม ทางนี้สิอิ่มอยู่บ่ทางนี้คือเบิดเลยนี่
แซ่บแซ่บ
มาอิ่มก็ยาแล้วมันเบิดละถ้าเราขาอีกแมลงตัวนึง
เดี๋ยวเล่นเนาะ
อืม อยากกินไหมเด้อบัดนี้
แซ่บแซ่บกินข้าวห่มไม้ห่มตอกธรรมชาติทำไมพี่น้อง
ฝนตกลิ้นใจเลย
แซ่บต้องกันตัวนี้ไล่สด
มา
เออไล่
ฮะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวหญ้านี่
เยี่ยวเนี้ย
<laughs> เพิ่นจ้างเอามาเกี่ยวหญ้าบ่
จ้างมาเกี่ยวหญ้าวันแขนเช้ามาเด้อพี่น้อง
<laughs> โอ้ยโพโพ เขาหวานเพิ่น
ผู้ใดสนใจมาเด้อมาเด้อ
นี่แต่หญ้าพอผู้ใดสนใจมาเกี่ยวข้าวมั้
หน้าตาจาเด้อ อืมเกี่ยวหญ้าพันเด้อพี่น้อง
น้าตาจาเด้อนี่เลย
หน้าบาจา
มาเด้อมาเด้อ
สนใจข้าวงามงามพี่น้องฮะนะ
บ้านเพิ่นจ้างเกี่ยวข้าวบ้านเฮาจ้างเกี่ยวหญ้าเด้อ
งามเบิดยังของท้าย
หญ้ากับข้าวเบิ่งหญ้าลายก็ข้าวแม่พี่น้อง
น้าเพิ่นละเกี่ยวข้าว
แม่นใส่ปุ๋ยบ่ถึกหน้าบ่นี่ฮะ
โอ้ยมันโพดปุ๋ย
บ่ <laughs> ก็เลยหญ้าขึ้นหลายเนาะ
มันปุ๋ยไก่
<laughs>
ปุ๋ยไก่
โคตรได้นี่
เบิ่งข้าวบ่เห็นเลยแม่พี่น้องพู
ถ้างัวให้กินตัวหนึ่งก็ยังบ่พออยู่
โอ้โห
ยังมารับจ้างเกี่ยวหญ้าให้เพิ่นอยู่ได้นี่นะ
น้ำวานกินงัวเด้อพี่น้องเอ้ย
คนหลายก็เบิ่งหญ้า
ตัวทมิตยังว่าบ่หลายปานใด
พนางก็เลยคือเลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเห็นหญ้าหลาย <laughs> ทงตะมิดอะคือว่างามอยู่บ่
กูบ่เห็นนะสวนตัวนี้นะสู้อยู่ท้อง
ทงที่สองแล้วอันนี้เป็นแห้งงามคักแห้ง
เขาหวาน
สวนนี้พอ หญ้าก็เปล่านะเพียบสวนนี่นะ
โอ้
ผู้ใดสนใจจ้างไปบ้านติดต่อมาเด้อ
<laughs> ไป
พี่น้ามาจ้างเขาเด้อ
ไป ไปชนใจอยากได้คนงานติดต่อมาทางเฟซบุ๊กสาวนางเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs>
สนใจยังมาเกี่ยวหญ้านี่บ่
จ้างเกี่ยวหญ้าเด้อ
มีแต่คนงานนี่ติดต่อมาโลด
ยานมิจะม้อยอยู่ดอกพี่น้องกะ
<laughs>
พอไปอยากเนี้ยเกี่ยวเกี่ยวหญ้าของเปล่านี่ หญ้าเงินใช่แล้วเนาะ
เบิดแล้ว
ถึงเชนที่
ปล่อยสิพัน
เบิดแล้วจ้ะ
สองคน
เบิดแล้ว
ไร
ได้เงินพ่อแม่พี่น้อง
กูอยากเมื่อ
ได้เงินแล้วห้ามเงินเลยนี่
ว่าสาวนางคือหลายๆแท้มาเกี่ยว
สนางได้หลายได้สนางขนาดนี้แหละก็ให้พิเศษสองแสนห้า
เกี่ยว ของเอ้ยเกี่ยวกับลูกสาว
เอาหาเอาในแสนสิบ
อิ่มแล้ว
คนพิเศษอันนี้ฮะ
รุดพันหนึ่งได้บ้านนี่ได้สิบพัน
อืม ได้เงินเลยพ่อแม่พี่น้อง
คันเออครึ่งเนี่ยเพิ่นให้
จับดู
สอง
เบิ่งเงิน
นอนเนาะ
มือกับสองตีน
ทอนให้แล้ว
นอนมันเนาะ
อยู่น้ำกัน
นี่ โอ้ยดีใจจังเลย
โอ้ย
ดีใจเห็นเงินแล้ว
เอวเอว
ตอนเกี่ยวข้าวคือบ่ยิ้มแบบนี้เนาะ
ยิ้มอยู่ยิ้มหลายเทื่อแล้วมันก็เมื่อย
ยิ้มคือกัน กับน้องไผ่บ่
ก็ไข่
เขาเอากับป้าหมี่แล้ว
บ่ เฮาผู้เดียว
ผู้เดียวบ่
เอาผู้เดียว
อ้าวเงินทอนเงินทอน
นี่สำบาย
โอเคแล้วว่าบัดนี้
ปลาจ้อยคือได้ลายใบแท้มันเปลี่ยนกัน
โอ้
นี่ได้ได้ไปไป
ทีมพลังผัดนั้นเราให้งงว่ะ
เงินนางเด้อ แขนตัวขาก่อน
ฝรั่งว่านนี่ได้ค่ะ
ได้พอดีแล้ว
ได้พอดีว่าว่านนี่
เดี๋ยวเกี่ยวแล้วสิ้น
มีทีมงานพลังอีกได้
ทีมละคนลาวเด้อนี่เด้อ
พลังก็ไม่เที่ยว
นั่นนะ
มันนั่ง
นั่งบ่
นั่งรถ
อ่า เงิน
ขอบใจ
เงินเขานาง
ไม่ไรเกี่ยวนะไรเกี่ยวนะแม่
เอาเอาเลย
จ่ายเบิดแล้ว
ได้ดิ ให้เกียรติตามไปก่อนนะ
หาเงินอีกก็เด้อเงินจ่ายบ่พอเด้อบ่พอจ่าย
แล้วบ่เข้าใจ
บ่จ่ายบ่
มีผู้ใดเงินเลย
แห่เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็สี่โมงป่ายพ่อแม่พี่น้องสี่โมงครึ่งเพิ่นก็พาเลิกจ่ายเงินที่เรียบร้อยสนางก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าสนางไปทางใดมาทางใดมื้อนี้ก็สนางไปเกี่ยวข้าวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องก็หลายคนคนก็ได้สนางก็มาถ่ายได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า เป็นยังไงชีวิตประจำวันของชาวนางกลับมาแบบซี่แหละพ่อแม่พี่น้องกำบ่ไปทางหนึ่งชาวนางก็คือว่าไปทางหนึ่งเนาะไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพอได้เงินมาสู่เลี้ยงลูกครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง ชาวนางก็ได้มีผู้จ้างชาวนางก็ไปเพราะว่าชาวนางก็เกี่ยวข้าวก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเขาเฮ็ดน้ำผึ้งยังอยู่ครึ่งหนึ่งมันบ่สุกพ่อแม่พี่น้องนี่ชาวนางก็เลยเพิ่นจ้างชาวนางก็เลยมาเกี่ยวข้าวมานี่มาเกี่ยวข้าวรับจ้างป้าให้แขกน้อยเพิ่นอยู่เลี้ยงงัวอยู่บ้าน <laughs> วันหนึ่งแสนเช้าชะนางก็มาพอได้เงินชื่ออยู่ชื่อกินนี่แหละพ่อแม่พี่น้องพอได้โฮมเก็บไว้ให้ลูกไปโรงเรียนแต่ละมื้อ อ้าวท่านคลิปนี้ชะนางก็สิขอภาคพระใหญ่ใจะดีแม่ใหญ่ใจะดีทุกๆท่านเนาะบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศที่เขารับชมและติดตามคลิปของชาวนางก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเกี่ยวข้าวอยู่บ้านอื่นเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้ชาวนางให้ชาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไตรสาวนางว่าพิษชาวนางก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ชาวนางก็สิขอจบไว้ช่ำนี้ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าชาวนางจะไปทางใดมาทางใดชาวนางก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าคลิปนี้ชาวนางสิลาแล้วพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี